สวัสดีอาคิสพาทำมาแล้ว มาแล้วอาคิสพาทำ เดี๋ยวนี้อาคิส มาทอด ทำ วิธี ทอด ปลาเล็กปลาน้อยปลากระดี่ปลาสร้อยปลาขยงเนาะ ไปหาปลามาก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยปลากระดี่ปลากระแยงปลาหมอ นี่นะคะ ปลา ได้มาพอหนึ่งมื้อ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีก่อนทอดอันนี้เราทำตัดหัวเลยเนาะ มีเพชฌฆาตตัดหัวไปแล้ว อาคิดก็เป็นฝ่ายปรุงนะคะ ฝ่ายปรุง เดี๋ยวเรามาดู วิธีการ ทำนะคะ ก่อนอื่น เราจะใช้เกลือ ล้างปลานะคะ เกลือเราใส่ไปเลยเกลือ ใส่ อันนี้เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็ให้มันมีรสชาตินะคะ สองมือ นี่แล้วก็คลุก เคล้าปลา เหมือนล้างเกลือล้างเกลือมันก็จะ ปลามันก็จะไม่ค่อยคาวนะคะ ล้างเกลือ ขาวล้างนะคะ วิธีเขาบอกว่าจะของคาวทุกชนิดเวลาล้างอ่ะให้น้ำไหลผ่านนะคะ ไหลผ่านหมายความว่าเปิดน้ำให้มันผ่านอย่าไปเปิดน้ำให้มันขังและล้างนะคะ มันจะได้ไม่คาวนะคะไม่ว่าจะล้างปลาหมึกล้างกุ้งล้างอะไรก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้มันคาว อันนี้ เดี๋ยวกิ๊จะทอด เนี่ยมันเป็นปลา ขยงปลากระดี่ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ สูงวัยนะคะอายุ 40-50 ไปแล้วนี่กินดีนะคะปลาเล็กปลาน้อยเพราะว่ามันเป็นแคลเซียมสูงนะคะพวกนี้กระดูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างกัน เลยล้างไม่ให้น้ำไหลผ่านนะคะ ให้น้ำไหลผ่าน เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เขาตัดหัวมาเขาก็ล้างไปรอบนึงแล้วค่ะ นี่เราก็ล้างให้สะอาดล้างนานๆนะคะให้น้ำไหลผ่าน เขย่าให้น้ำมันสะเด็ดนิดนึงนะคะ เขย่าให้น้ำมันสะเด็ดนิดนึง จะคิดกระล้างมือนิดนึงนะคะ เทคนิคของอาคิดนะคะคิดจะ มันเป็นปลาสดอันนี้มันเป็นปลาสดนะคะมีเทคนิคนิดนึง คือแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะอันนี้สูตรอาคิดทำกินว่ามันอร่อยเนาะ คิดก็จะใส่รสดีรสหมูนะคะ ถ้าใครไม่กินหมูก็รสไก่ก็ได้นะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะปลาเรานิดนึงแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะโรยไปเลย อีกนิดนึง แล้วก็ขาว พักไว้นิดนึง เดี๋ยวขอล้างมือนิดนึง ล้างมือก็เช็ดมือ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะรอกันเลยนะ เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะรอไว้ ตั้งน้ำมัน ก็เปิดแก๊ส กระทะเนี่ยถ้าเป็นทอดเนี่ยคิดชอบใช้กระทะแบบนี้นะถ้าเป็นกระทะเรฟลอนนะไว้ ผัดไว้อะไรเงี้ยค่ะ จะใช้กระทะแบบนี้แล้วก็เปิดไฟ น้ำมันทอดเนี่ย อาคิดชอบใช้น้ำมันอันนี้มันจะกรอบ เนี่ยค่ะ มันจะกรอบเนาะถ้าเป็นพวกน้ำมันอันเนี้ยเอาไว้ผัดทำกับข้าว แต่ว่าทอดเนี่ยจะใช้เป็นมรกต ทุกชนิดมันจะกรอบอันนี้ไว้ทำกับข้าวนะคะอาทิตย์จะไม่ใช้ทอด แต่ถ้าไม่พอเราก็ผสมได้ อันนี้เราใช้เป็นน้ำมันทอดเราจะใช้น้ำมันอันนี้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครชอบอะไรก็อันนั้นนะคะ อากิตก็ไม่ได้มีโฆษณากับเขานะ แต่อากิตชอบเนี่ย อันนี้ทอด เวลาทอดทำขนมทอดกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ย ทอดปลาทอดอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้กรอบนะ ทอดไข่อะไรเงี้ย มันเป็นเทคนิคนิดนึง แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ถ้าเป็นทำกับข้าวหรือผัดหรือแกงอะไรเงี้ย อากิตจะใช้ยี่ห้อองุ่นเป็นเนี่ยค่ะ หรี่ไฟนิดนึง ไฟนี้แค่กลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าปลาเรากลางถึงเบานะ แรกๆก็ให้น้ำมันมันร้อนก็ ไฟแรงนิดหน่อยก็ได้ อันนี้คิดก็น่าจะเทหมดเลย เพราะว่า น้ำมันมันก็จะหมดแหละ ให้น้ำมันมันร้อนนิดนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันติด ไม่ว่าทอดอะไรให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะคะ จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย ยิ่งต้องให้น้ำมันร้อน เพราะถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย ถ้าเราใส่ไปเนี่ยทอดเลยเนี่ย ปลามันจะติดกระทะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนิดนึง เมื่อกี้เราก็จะได้ปลาเนี่ยค่ะ ที่เราล้างแล้วก็หมักไว้ มันก็ยัง พอสะเด็ดน้ำแต่ก็ทอดได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะมันกระเด็น อาคิดชอบกินปลาแบบนี้ ปลาเล็กปลาน้อย ปลาสร้อย ปลาหมอ ปลาอะไรที่เขาไปหากัน ตอนนี้ที่ชัยนาทเขาก็หากันเอาไปยกยออะไรเงี้ย ตะข่ายไปขึงอะไรเงี้ย ก็หากินได้ตามต่างจังหวัดนะคะ นี่รอน้ำมันร้อนนิดนึง อยากที่เตรียมจานไว้ก่อน จานไว้ใส่ พอได้ที่เนาะ น้ำมันมันน่าจะได้แล้วแหละ อันนี้ <laughs> เพื่อ เราถ้าเราใช้มือน้ำมันจะกระเด็นใช่ป่ะ เราก็ใช้ตะหลิว ที่เราทอดเนี่ยค่ะ อันนี้จะใช้แบบทอดทีเดียวเลยนะคะ ทีเดียวจบ เพราะว่ามันไม่เยอะมาก มันได้อยู่ประมาณกินมื้อเดียวอะ่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็หรี่ไฟนิดนึง เพราะปลาเราไม่ตัวใหญ่เนาะก็จะทอดเนาะดู เห็นไหมคะ ใส่ทีเดียวเลย ทอดให้มันเหลืองแล้วมันจะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ อาคิดชอบกิน ปลาเล็กปลาน้อยทอดเพราะว่าอาคิดก็ ค่อนข้างจะอายุค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะคะ ก็ต้องกินปลาเนาะ ทอดเราก็ไม่ต้องเราดูว่า คืออย่าเพิ่งไปกลับนะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปกลับปลาให้มันเหลืองแล้วถ้าเรารีบกลับตอนนี้ปลามันเนื้อปลามันจะเละ นะคะ เพราะมันเป็นปลาสด ปลาทอด แต่แล้วก็ระวังน้ำมันมันกระเด็นด้วยนะคะเวลาเราทำ ใช้เวลานิดนึงเพราะเราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะคะเดี๋ยวเราหรี่ไฟขึ้นนิดนึง เราใช้ไฟกลางๆ เดี๋ยวไปเช็คดูซิว่า เขาติดกระทะไหม <coughs> ยังติดกระทะอยู่ก็อย่าเพิ่งไปกลับนะคะ มีกุ้งด้วยมีกุ้งแถมมาด้วยกุ้ง มีกุ้งแถมมาด้วย คือบอกได้เลยเนี่ยปลานี้เราหาจากธรรมชาตินะคะ ก็มี ญาติเขาไปหามาแล้วก็มาแบ่งปันให้เนาะ แล้วก็มีมือเพชฌฆาตแต่อาทิตย์เนี่ยเป็นคนปรุงนะคะเป็นคนปรุง นะคะ ตอนนี้อาคิดก็ยังอยู่ชัยนาทอยู่นะคะ เดี๋ยวก็อีกสัก วันสองวันน่าจะกลับไป สมุทรปราการไปช่วยลูกสาวทำผมนะคะ เปิดร้านดีไซน์อยู่สมุทรปราการเนาะ ร้านทำผม แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของอาคิดแล้วก็ ในช่วงเวลาพักผ่อนอาคิดก็มาทำอะไรให้ FC เนาะ จะได้ไม่เหงากัน จะได้ไม่ห่างหายกันไป คืออาคิดเนี่ย ทำร้านทำผม ชื่อร้านดีไซน์ ถ้าเป็น Facebook ก็ดีไซน์ปู่เจ้า เพจก็สีดัดยืดสมุทรปราการ ช่อง YouTube ก็เป็นอาคิดพาทำนะคะ อาคิดก็จะขายน้ำผลไม้ปั่น กาแฟสด ผลไม้ปั่นหน้าร้านเสริมสวยเลยนะคะ ที่อร่อยที่สุดก็คือโกโก้อาคิด นะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆดูนะ ถ้าเกิดว่ามันยังเละอยู่เนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไป กลับมัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เละนะคะ อันนี้วิธีการทอดเนาะ ก็ใช้ไฟกลางๆ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่เนี่ย ให้มันเหลืองไปเลย ถ้าเราไปกลับโดยที่มันไม่เหลืองเนี่ย มันจะติดกระทะนะคะ วิธีเทคนิคการทอดนิดนึง อันนี้เริ่มได้แล้ว นี่มันก็จะเป็นแพรเลยนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่แป้งใส่อะไร เราก็ใส่อย่างที่บอกเนี่ย คือเราอยากจะได้แบบว่าฟินของการกินปลาแบบ อันนี้ก็จะเริ่ม เดี๋ยวอีกนิดนึง เริ่มกลับได้ คิดชอบอยู่เนี่ย เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวเองนะคะ ทำกับข้าวเอง ทำขนม ทำกับข้าว อันนี้วิธีง่ายๆ บ้านๆนะคะ สูตรอาคิดเองนะ คืออร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยกินปลานะคะ มีประโยชน์ด้วย ยิ่งคนสูงมายิ่งต้องกินนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มกลับเห็นไหมคะ กลับปลา แล้วก็กลับปึ๊บไปเลย มันก็จะเหลืองๆ เริ่มเหลืองแล้ว มันก็จะเป็นแพของมันเองโดยอัตโนมัติ มันจะติดกันนะคะ มันก็จะติดกันโดยอัตโนมัติ อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ เราใช้ไฟกลาง เราไม่ได้ใช้ไฟแรง เพราะว่าถ้าไฟแรงมากเนี่ยมันจะไหม้ก่อนสุก อันนี้เราต้องการให้มันสุกจากข้างในขึ้นมาข้างนอก คือเราดูโดยด้วยสายตานะคะบางทีเราจับเวลาเนี่ยมันก็จะไม่ได้บางคนเปิดไฟแรงไป ไฟ อ่อนไปอะไรเงี้ยเราจับเวลาพอมันเหลืองเห็นว่ามันเหลืองแล้วเนี่ย เราก็เอาขึ้นได้ ก็เช็คดูเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ อันนี้มันเป็นผักปลาที่หลายกษัตริย์นะคะ มีปลาขยงปลากระดี่ปลาสร้อยปลาหมอ แล้วก็แถมมีกุ้งด้วย <laughs> กุ้งตัวเล็กตัวน้อย แถมมีกุ้งตัวเล็กตัวน้อยด้วยกุ้ง คือเขาใช้สวิงซ้อนอ่ะ บ้านนอกบ้านนอกอ่ะ เขาจะใช้สวิงซ้อนเนาะบ้านเราเนาะบ้านเราชัยนาทนี่ก็หากินง่ายนะอยู่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท เนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็กลับดูอีกทีหนึ่ง เทคนิคง่ายๆนะคะทอดปลาเนี่ย คือหนึ่งต้องตั้งไฟให้กระทะร้อน แล้วเราใช้ น้ำมันทอดเนี่ย มันเป็นสูตรของอาคิสเองนะทอดให้กรอบเราใช้น้ำมันมรกตทอดอันนี้ใส่หมดแล้ว เนี่ยค่ะ ทอดให้กรอบ ใส่ไฟร้อนๆแล้วก็เราก็เทปลาลงไปเนาะใส่ปลาลงไปปลานี้ก็ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะเผื่อมันกระเด็น ใส่ปลาลงไปแล้วเราอย่าเพิ่งไปกลับเลยนะคะต้องดูให้ค่อยๆดูด้วยว่ามันถ้ามันเหลืองเนี่ยมันจะกลับแล้วมันจะไม่ติด มันจะไม่เละนะคะบางคนที่ทอดปลาเละคือน้ำมัน คือพอปลาลงไปแล้วกลับเลยอย่างเงี้ย ขอโทษนะคะ อันนี้เราก็จะได้ปลาแล้วเราจะเริ่มปิดแก๊ส นะคะ ได้ปลาที่เหลืองนะ เราทอดทีเดียวเลยเพราะว่า เราจะกินกันหนึ่งมื้อ ให้มันสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำมันนะคะไม่ใช่สะเด็ดน้ำ เนี่ยค่ะ จะได้ปลาที่กรอบอร่อย นะคะ เป็นปลาเล็กปลาน้อยอาทิตย์จะเรียกปลาเล็กปลาน้อยนะ คือมันมีปลาหลายอย่างปลาเล็กปลาน้อยทอด แสนอร่อย กินกับข้าวร้อนๆ เนี่ยค่ะได้แล้วปลาเล็กปลาน้อยที่แสนอร่อยกินกับข้าวร้อนๆนะคะ เนี่ย ร้อนๆ กินมากเลย พอดีเลยรสชาติพอดี เนี่ยค่ะ กินกับข้าวร้อน อร่อย เดี๋ยวคิดไปกินกับข้าวดีกว่ากินกับข้าวให้ดูนะปลาเล็กปลาน้อย กินกับข้าวที่แสนอร่อยนะ เดี๋ยวพี่ตักข้าวมากิน เดี๋ยวขอ ดึงขากล้องนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เห็น นะคะดึงขากล้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะตักข้าวมากินร้อนๆกินกับปลา เป็นโต๊ะที่นั่งประจำอาทิตย์เลยตัวนี้ ข้าวกับปลาทอด สูงไปไหม เดี๋ยวจะไปตักข้าวกินร้อนๆที่แสนอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปตักข้าวแป๊บนึง กินข้าวกับปลาทอด วันนี้เรากินข้าวคนเดียว แสนอร่อย เนี่ยมีผักอาทิตย์ก็ปลูกเองนะคะเป็นผักที่ปลอดสารพิษ อันนี้เราล้างแล้วแช่ตู้ไว้ แล้วก็จะมาแก้ม มาใกล้ๆกัน มากินกันใกล้ๆ ปลาทอด ปลาก็ดีไป มันกรอบ คือร้อนมันกรอบ กรอบกรอบมาก กินกับข้าวเอาไปกินข้าวเยอะ ข้าวมันร้อน อร่อยมากเลย เนี่ยใครเคยกินมั่ง กินดิบ อร่อยไม่มียางนะ ถ้ามันต้มเนี่ยมันจะมียางถ้าลวกมันจะมียางแต่ถ้ากินดิบเนี่ย รู้ว่าผักมันปลอดสารพิษแล้วก็กินดิบล้างแล้วก็ เนี่ยเอาแค่เย็นไว้ ก็แก้มได้ ฟินมากเลย แล้วก็ดี ข้าว ก็ คือรสชาติมาพอดีอะ ใส่ รสดีไป ไม่มีคาวล้างเกลือ แล้วล้างเกลือสะอาด แล้วก็ใส่รสดีไปนิดนึง มันจะอร่อยพอดี เค็มนิดๆกับข้าวสวยน้อย บอกว่าอร่อย ครูไม่มีอะไรมากที่อยู่แค่นี้ที่อยู่ได้ กินทุกวันก็อยู่ได้ เนี่ยมันก็กรุบมัน กรอบอร่อย ปลากระดี คือทอดเนี่ยมันไม่มีก้างเลยนะเคี้ยวไปเนี่ย มันกรอบ มันกรอบเลยอะ มันก็เอามันก็ เป็นแคลเซียมเยอะมาก คือเป็นคนกินก้าวจุก โง่ข้าว กินมาก ไปทำได้นะ ปลาเล็กปลาน้อยทอดอาทิตย์ละปลาเล็กปลาน้อยมันมีปลาหลายอย่างปนกัน ปลาที่บ้านเราที่หากันเองอ่ะ นี่สดๆนะปลาสดนะไม่ได้ตากแห้งนะอร่อย ไปทำกันเองได้นะ ยึดบอกเลยว่าอร่อย อร่อยจริง ปลูกเอง กรอบอร่อย ฝากช่องอาคิสพาทำด้วยนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวอาทิตย์มีอะไรดีๆเดี๋ยวมาทำ ลงให้ใหม่ตอนนี้อาทิตย์อยู่ชัยนาทนะคะอยู่บ้านชัยนาท เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็เจอกันที่สมุทรปราการนะคะร้านดีไซน์นะคะเสริมสวยดีไซน์สมุทรปราการนะคะ เพจก็สีแดดที่สมุทรปราการ เฟซบุ๊กก็ดีไซน์ ปู่เจ้า ช่อง YouTube ก็อาทิสพาทำนะคะ ไปแล้วค่ะ จุ๊บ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 .